ผู้ชายเป็นแบบนี้หมดเลยค่ะ
แบบไหนครับ
ทำทุกอย่างเพื่อจะได้มาแค่ แค่เซ็ก
เออเออ เอาเลยเอาเลยมันมันก็ไม่ได้เป็นทุกคนหรอกครับ
ถ้าหนูให้พี่เอาคืนนี้ค่ะ
พี่ว่าน้องคิดใจเย็นก่อนดีกว่านะ
เย็นที่อะไรคะพี่
ไม่อ่ะพี่
รอแป๊บ พี่เอาไม่ได้จริงๆครับ
หมายความว่าไงคะ
ถ้าการเอาครั้งนี้ไม่ได้มาจากความรักของน้องคิด พี่เอาไม่ได้จริงๆครับ
โอ้แม่เจ้า
คือแต่ก่อนนะครับแค่จอเนี่ย ถึงจะจอดแต่ตอนนี้แค่จับก็จอดนะครับหมอ
แสดงว่าไม่ใช่นกกระจอกธรรมดาละต้องเป็นระดับนกกระจอกงอกง่อยเลย
โอ๊ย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 พอหมดหมดแล้วหมดแล้วทิชชู่มีไหมพอไม่ทันแล้วไม่ทัน
แล้วผู้ชายอย่างพี่มาร์คต้องการอะไรคะ
ความรักเลยครับ
หล่อสุดๆสุภาพบุรุษโคตรยูคือ
งานนี้ผมทำไม่ได้ว่ะแปง คนในรูปเนี่ยผมรู้จัก
แล้วเลือกไปสงทำไม งานก็เป็นงานศิวา
เธอ เข้ามา แค่เพียงชั่วคราวหรือจะรักกันตลอดไป
ไม่มีใครรู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงรู้แต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงตัวเองในแต่ละวันไม่ซ้ำแบบกัน
ได้ไหม ถ้าไม่รักจริงอย่าเริ่มอย่าหลอกเธอ แน่ใจ อย่าตัดสินใจก็มาบอกรักกัน
น้องคริส
เพราะฉันจริงจังเมื่อรักใคร
ฉันไม่ได้พูดง่ายๆกับใครฉันใช้คำนี้กับคนที่รักฉันพูดว่ารักออกมาจากหัวใจ
คุณน่ะชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
มึงเป็นหมอมึงก็ดูกูที
ดูไม่ได้ตาบอดก็ต้องฟังจากหินก่อนหินบอกว่ามึงอ่ะตุ๊ดชัดๆเลย
เหรอ เหรอตุ๊ดชัดๆเหรอมึงถามหินมึงอีกทีว่า กูเป็นอะไร
ดูมึงมันก็ดูรู้แล้วว่ามึงอ่ะแมนชัดๆเลยอ่ะ
นี่ตามึงไม่บอดเหรอ
มันจะบอดที่อะไรก็มึงโดนสามเที่ยวขนาดนี้มันจะบอดอีกอ่ะ